โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็มาทำตาม เอฟ ซี นะครับผมแต่เป็นคนใหม่นะ รอบนี้มีน้องคนนึงขอให้ผมแบบแคมป์ทั้งเกมนะไม่ใช้ปืนไม่เก็บปืนไม่เก็บอะไรเลยครับผมเก็บได้แค่ยาไอวอลอะไรแบบประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็หลังจากจบเกมเนี่ยผมก็ต้องศูนย์คิวนะครับผมนะก็มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมนะดูจาก skill เนี่ยผมก็เปลี่ยนมาหมดแล้วนะทุกคน skill แต่ละตัวนะก็เปลี่ยนมาเพื่อแคมป์โดยเฉพาะเลยนะทุกคน คนก็เหลือ ยี่สิบเก้า คนแล้วนะทุกคน ตอนนี้ของผมก็ค่อนข้างที่จะ full เลยนะนะโห ดูดิ คือที่ผมจะบอกอีกอย่างนึงก็คือน้องคนนี้เนี่ยเคยขอให้ผมทำอาวุธระยะประชิดทั้งเกมนะ ซึ่งผมได้ทำแล้วนะทุกคน แต่เขาเรียกว่าไงอะมันเล่นไม่ได้จริงๆนะทุกคน เล่นยากกว่าปืนใหม่ที่ผมลงคลิปอีกนะทุกคน ปืนใหม่ยังเอ้ยยังพอได้ค่ายังพอติดอันดับดีๆนะใช่ไหมทุกคน แต่ไออาวุธระยะประชิดเนี่ยผมลงไปตายลงไปตายประมาณแบบสิบยี่สิบเกมเลยนะทุกคน โอ้โห คือมันเล่นไม่ได้จริงๆนะ ผมก็เลยไม่ได้ทำให้น้องนะ ไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้หรือน้องคนไหนนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มต่อไปนะทุกคน น่ายาน้ำนี่จำเป็นนะ บอกเลยโคตรจำเป็น โอเค เจอยาอีกแล้วนะทุกคนผมลืมเลยนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ผมแต่งตัวอะไรของผมวะ เขาเรียกว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตผู้ลี้ภัยนะทุกคน ดูดิ นะ มีปะแป้งนะทุกคน <laughs> มีหมวก มีปะแป้ง มีชุด แล้วก็รองเท้าแตะทุกคน กางเกงดำรองเท้าแตะ โอ้โห เพื่อนๆก็เอาไปแต่งตามกันได้นะผม ไม่ต้องแต่งเหมือนผมก็ได้นะ แต่งในแบบของเพื่อนๆนะครับผม <laughs> เอาแล้วรถผมไปไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ด้านนอกนะ โอเค นั่นทุกคน ทุกคนจะสังเกตว่าผมมีปืนฮิวนะ ผมก็กะเอาไว้ว่าจะเอามายิงให้ตัวเองนะครับผม เวลาแบบฉุกเฉินนะ เออเอามายิงให้ตัวเอง คือเอาจริงๆมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะ แล้วก็เก็บติดมือไว้สักนิดนึงนะทุกคน ติดสักกระบอกสองกระบอกนะ กระบอกเดียวนะ โอ้โห วงอยู่โคตรไกลทุกคน ขี่เข้าวงกันดีกว่านะ คือเป้าหมายของผมเนี่ยคือติด top ห้าไม่ก็ top สามนะทุกคน อันนี้คือผมโอเคแล้วนะ โอเคเราไปตรงนู้นกันนะ เพราะว่าน่าจะไม่มีคนอยู่ทุกคน แล้วก็ค่อยเคลื่อนตามวงไปเรื่อยๆนะ โอเค ทุกคนมีอัพเกาะอยู่ ขวาแป๊บนึงนะ จะได้แบบถือขึ้นอีกนิดนึงนะทุกคน น่าจะช่วยเราได้เยอะเลยนะ เพราะเราไม่สามารถตอบโต้ใครได้นะทุกคน โอเค ไปกันต่อเลย ไอ้คน ทุกคนเห็นปะโอ้โหกำลังลงเลยนะ เอ้ยแล้วนี่อะไรอีกเนี่ยทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนผมเมื่อกี้ปะเหมือนเป็นสเก็ตบอร์ดหรืออะไรสักอย่างเลยนะอยู่บนหัวผมอะโอ้โห อะไรวะเนี่ยเกมนี้ <laughs> เออ โอเค ผมก็ไม่กลับไปดูแล้วทุกคน เพราะว่าวงมาแล้วนะ ก็ขี่ไปตามที่ อ่า ผม mark ไว้ดีกว่า ผมต้องเน้นอันดับมากๆเลยทุกคน เกมนี้นะ โอเค หวังว่าจะไม่มีคนยิงนะ เพราะว่าไม่ได้เอามิชามานะ เฮ้ยมีเสียงรถทุกคนโอ้โหตรงนู้น โอเคขี่หนีก่อนนะทุกคน เฮ้ยทุกคนเขาลงรถอุ้ย โอ้ทุกคน วี เอส เฮ้ยทันปะวะทันไหมเพื่อนทันไหม ทันไหม โอเคทุกคน โอ้ คือแบบ เกือบแตกทุกคนเมื่อกี้จังหวะวัดใจเลยนะ โอเคไปอีกทางก็ได้วะ โอ้โหคือเมื่อกี้ถ้าไม่ได้เกาะสีนี่ผมตายแน่ๆนะ ไอ้คนอีกแล้วทุกคน โอเคอย่าเพิ่งเพื่อน โอ้โหมัน ทุลักทุเลยังวะทุกคนเกมนี้ คือผมบอกเลยนะถ้าไม่ได้ skill หมวกกันน็อกเมื่อกี้นี่กับเกาะสีอะแล้วก็ยาด้วยนะผมผมไม่รอดแน่ๆนะทุกคน โอ้โหคือ วี เอส เอส แต่ทุกคนแล้วล็อกเป้าด้วยนะประเด็นนะเพราะว่าผมไม่ได้เอามิชามานะเฮ้ยคนยิงผมทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห ในตรงนี้ก็มีคนครับโอ้โห เอ้ยเราจอดตรงนี้ได้ปะวะ โอเคขึ้นไปจอดด้านบนนี้นะ เยี่ยม โอเคเราก็นั่งรถรอนะ คือผมลืมแนะนำ skill เลยนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะผมว่า ก็มีไอล็อกนะครับผมแม็กซิม มีฟอร์ดแล้วก็หมวกกันน็อกที่ผมลืมชื่อนะทุกคน ก็นั่นแหละ เอามาเพื่อการแคมป์โดยเฉพาะอย่างที่บอกนะทุกคน ไอ้คนเหลือสิบเอ็ดคนแล้วนะ โอเคเราน่าจะติด top สิบแล้วแหละผมว่า เนี่ยเป็นไง แน่ถ้าเขายิงผมตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนอุ๊ยนั่นไงโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำนะ โอเค เปิดอาล็อกเลยนะเฮ้ยเราไปนั่งรถดีกว่าไหมทุกคนมันจะช่วยเราได้ปะ โอเค combo นะ combo ไอ้ทุกคนเขาขี่รถมา ใช่ปะ โอ้โหทุกคนเขาขี่รถมา ขี่มาหาผมด้วยเรียบร้อยผมต้องหนีครับทุกคน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โหทุกคนมาแล้วทุกคนเขามาหาผมแล้วทุกคน เอาเสียงหลงเลย เอ๊ะตรงนี้ก็มีคนนะโอเคเขาโหนสลิงไปแล้วนะ โอเคคนด้านหน้า เพื่อนหนีไปเพื่อนหนีไปโอ้โหชน โอเคผมไม่ได้คิวนะทุกคน แต่ข้างหลังยังตามผมมาอยู่เลยอะใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โหเขาตามผมไปถึงไหนวะเนี่ย โอเคผมจะ สลัดเขาให้หลุดนะทุกคนแต่จะทำยังไงวะ <laughs> ผมยังหาทางออกไม่เจอเลยเนี่ยโอเควนกลับวนกลับ โอเค เราค่อนข้างจะได้เปรียบนะทุกคนเพราะว่าเราเป็น อ่าผู้ถูกล่านะเราจะไปทางไหนเขาก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ผมว่าเขาขี่ตามผมอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเขามีมิชาแน่ๆนะทุกคน โอเคเอ้ยคนบวกกันด้านบน ให้เพื่อนเห็นคนบวกกันด้านบนไหมน่ะขี่ไปสิ โอ้เขาไม่ขี่ไปเลยนะทุกคนเขาตามหลอกหลอนผมอย่างเดียวเลยอะ โอเค มา จะตามอย่างนี้ก็ได้นะตามผมไม่สุดแล้วกันนั่นเอง ผมก็จะรอดูนะว่าผมกับเขาเนี่ยใครจะหยุดก่อนกันนะ โอเค มาดิ โอเคชนหินปะวะ เฮ้ยคนเขาชนใช่ปะได้ยินเสียง โอเคทุกคนเขาเริ่มห่างจากผมแล้วนะ โหแต่เขาขี่มาเรื่อยๆเลยวะ พอเถอะเพื่อนพอเถอะเฮ้ยทุกคนเขาหยุดแล้วนะ โอเค เรารอดแล้วนะจอดตรงนี้แป๊บนึงอุ้ย โอเคเราถอยรถเข้ามาในรั้วก่อนนะทุกคนเผื่อเขายิงรถเรานะ เยี่ยมอ๋อแต่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในวงนี่หว่าทุกคน เหลือหกคนแล้วนะอีกแค่คนเดียวเราก็จะติด top ห้าแล้วทุกคน ตรงนี้ก็มีคนบวกกันเต็มเลยนะ โอเคถ้าวงมาปุ๊บเราก็จะนั่งรถแล้วก็พันยานะทุกคน โอเคเขาวิ่งไปแล้วนะ เยี่ยมเอ้ยทุกคนติด top ห้าแล้วทุกคน โอเคผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะ โอเคยา กล่องใหญ่มีหนึ่งกล่องนะ ใช้ได้ทุกคนยังพอรอดนะ โอเควงมาแล้วทุกคน เฮ้ยผมลืมกด airlock ว่ะ ไม่ทันทุกคนต้อง airlock ด้วยนะ โอเค โหทุกทุกคนเอาไม่อยู่นะต้องพันยาแล้วทุกคนเรื่อยๆนะทุกคนเรื่อยๆผมกดพันไม่สนอะไรแล้วนะเฮ้ยคนยิงผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคพันไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้โหวงโคตรแรง ผมจะขยับรถก็ขยับไปไหนไม่ได้ด้วยนะเนี่ยทุกคน โอ้โหตั้ง ice wall ไม่ได้อีก เจริญแล้วทุกคน โอเคเอ้ยยากองใหญ่โอเคสวยเพื่อนทันปะวะ โอเคทันทุกคน โอ้โหเรายังรอดชีวิตนะ นี่เขาก็พยายามปาระเบิดมา แต่ปาไม่ถึงนะทุกคนโอเค ยาผมหมดแล้วอะทุกคน ตั้ง ice wall ก็ไม่ได้นะผมตั้งผิดอะ โหทุกคนยากล่องผมหมดแล้วอะ โอ้โหเอ้ยแต่ยาน้ำมีสิบอัน ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ตอนนี้คนก็เหลือสี่คนแล้วนะ โอเค airlock ก็ จน airlock cooldown เสร็จอะทุกคนคิดดูดิผมอยู่นานปะ <laughs> วงก็บีบเรื่อยๆนะทุกคน โอเคผมว่าผมอยู่ต่อไปนี่ตายนะทุกคน โอเคเอ้ยเดี๋ยวกดผิดโอเค ขี่เข้าวงดีกว่านะทุกคน อย่างน้อยเราติด top ห้าแล้วนะโอเครอดปะวะ โอเครอดอยู่ทุกคน ขอ top สามเพื่อนอีกคนนึง ไปยิงกันสิเพื่อน อุ้ยก้อนหินด้านหน้านี่มีคนนะ โอเคเราทำอะไรไม่ได้นะทุกคน เราขี่วนไปวนมานี่แหละนะ โอเคทุกคนติด top สามแล้วนะ ผมก็ไม่น่ารอดแล้วแหละทุกคนดูจากทรงนะ เฮ้ยเข้าวงก่อนโอ้โหทุกคน โอ้โหเรียบร้อยนะ ไม่รอดจริงๆทุกคนไอ้แต่ อี พี นี้มันมากนะทุกคนขี่รถหนีเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหโคตรมันผมพูดเลย โอ้โหคือแบบสายซิ่งนะเมื่อกี้ทั้งขี่รถหนีทั้งพันยาอะไรก็คือแบบลุ้นมากนะ อี พี นี้โอ้โห โอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมดูดิบวกมาแค่ห้าเองทุกคน โอ้โหคือแบบ บวกโคตรน้อยเลยนะน่าดูดิ ค่าศูนย์ทุกคน damage สองร้อยกว่าเมื่อกี้ผมชนไปน่าจังหวะสุดท้ายเขาน่าจะโดนวงด้วยนะ ก็เลยผมเลยไม่ได้ kill ก็ถือว่าดีไปนะ ฮะ ก็ซูมอะไรทุกคนเมื่อกี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผม เจอกันคลิปหน้า